สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็จะมาตอบคำถาม คุณแม่ท่านนี้นะครับ คุณแม่เนี่ยเข้ามาดูคลิปความรู้ของผมนะแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ ก็บอกว่าได้ความรู้เยอะเลยจ้าขอบคุณนะคะ แต่ยายอ๋อขออนุญาตเรียกเป็นคุณแม่แล้วกันเนาะว่ายังสาวอยู่เลยนะครับ แต่คุณแม่ผ่านแค่ stream แต่คลิป Reels ยังบ่ผ่านเลย แต่ก่อนคือบอกว่าถ้าผ่าน stream แล้ว จะผ่านคลิป Reels เลย มันเป็นแบบไหนกันแน่คะทำจะถึง 400 กว่าคลิปแล้วแนะนำคุณแม่ด้วยขอบคุณนะคะในประโยคคอมเมนต์นี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2คำถามคำถามแรกนะครับ แต่ก่อนคือบอกว่าถ้าผ่าน stream แล้วจะผ่านคลิป Reels ไม่ใช่ผมพูดนะ ช่องผมไม่มีพูดแบบนี้ ช่องผมจะพูดตรงข้ามนะครับ ไม่เคยพูดว่าต้องผ่าน stream ก่อนถึงจะผ่านการสร้างรายได้โฆษณาในคลิป Reels ช่องผมไม่เคยพูดนะครับ ผมบอกไว้เลยว่า ช่องที่พูดแบบนี้เนี่ยนะครับ เป็นช่องที่แบบยังไงอะมั่วมากนะฮะเป็นการที่เข้าไปอ่านอ่านแล้วไม่รู้เรื่องนะครับ อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง แล้วก็เป็นช่องใหญ่บางช่องที่อ่านแล้วไม่รู้เรื่อง แล้วก็ตีความผิด ตีความไปมั่วนะฮะตีมั่วมาก มันก็เลยทำให้เพื่อนๆครีเอเตอร์ที่กระโดดมาทำคลิปด้วยกันน่ะได้ยินได้ฟังนะครับ มันก็เลยรู้สึกท้อนะเพราะเกณฑ์ของโฆษณาใน stream เนี่ยมันค่อนข้างยากมากกว่านั้นยากมากๆ 5,000 คน 60,000 นาที ในช่วง 60 วันมันยากมาก และหลายคนที่มาทำคลิป Reels เนี่ย ก็ทำมาก็รู้สึกท้อแหละท้อแหละ พอมาเจอบทความตัวนี้แหละ มาเจอบอกว่าต้องผ่าน stream ก่อนถึงจะได้โฆษณาในคลิป Reels มันก็เลยทำให้ครีเอเตอร์บางส่วนส่วนใหญ่บางส่วนนะไม่ทำคลิปสร้างรายได้ แต่ก็ยังเล่นเฟซอยู่แหละ ปิดตัวเอง ปิดโหมดมืออาชีพตัวเองไปเลยนะครับ เพราะมันนะผมขออนุญาตใช้คำว่ามัน อ่านไม่รู้เรื่อง อ่านไม่เข้าใจนะครับ อ่านไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ยังมีการทำคลิปเรื่องนี้อยู่นะ เพื่อมาขัดกับมันที่มาพูดแบบนี้นะครับ ผมว่าตัวโฆษณาในคลิป Reels เนี่ย มันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับ มันไม่มีกฎเกณฑ์นะครับ แล้วมันก็ไม่เกี่ยวว่าต้องผ่าน stream ก่อนไม่เกี่ยวเลย เพราะช่วงนั้นมันจะมีหลายช่องมากที่ออกมาพูดนะ พวกมันนี่แหละที่ออกมาพูดเนี่ย มันก็ยังมีคนผ่านคลิป Reels อยู่เลยนะครับ หลายคนด้วยนะครับ แต่ผมก็ดีใจนะที่มีบางช่องที่คิดเหมือนผม ออกมาพูดเตือนเหมือนผม ใครที่มาเห็นคลิปผมผมก็อาจจะไม่ได้ปิดตัวไป หรือไปเห็นอีกช่องหนึ่งที่พูดเหมือนผมนะ อาจจะไม่ได้ปิดตัวไปนะครับ นี่แหละ คือการอ่านอะไรแล้วมันตีความไม่แตก ก็อย่าไปพูดเลย เพราะช่องคุณเป็นช่องใหญ่นะครับ พอเป็นช่องใหญ่แล้วเนี่ย การที่คุณพูดอะไรไปเนี่ย ช่องเล็กๆเขาจะฟังหมดเลย เขาจะฟังทั้งหมด แล้วก็เชื่อโดยสนิทใจ เข้าใจไหมเขาจะเชื่อโดยสนิทใจเขาไม่รู้หรอกว่ามันผิดหรือมันถูกเพราะ มือใหม่ส่วนใหญ่เขาจะไม่อ่านกฎเขาจะฟังจากช่องใหญ่ช่องใหญ่นะ เขาจะคิดว่าช่องใหญ่ถูกพูดอะไรมานั้นคือถูก นะครับ แต่ถ้าคุณให้ข้อมูลผิดเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับ ก็ขอ อัปเดตนะฮะณตอนนี้เลยนะครับว่าการที่เราจะได้ตัวโฆษณาในคลิป Reels นะครับไม่จำเป็นต้องผ่าน stream ก่อน นะครับ หรือใครจะผ่าน stream ก่อนก็ได้หรือผ่าน stream ก่อนหลังก็ได้นะฮะ มันเป็นเรื่องปกติมากๆไม่เกี่ยวว่าต้องผ่าน stream ก่อน โอเคนะทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับคุณแม่นะฮะมันไม่ใช่อย่างนี้นะคุณแม่นะครับแต่ก็ดีใจด้วยนะฮะที่คุณแม่ผ่าน stream แล้วนะครับก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากมากๆคุณแม่ก็ผ่านแล้ว สุดยอดมากๆนะครับก็ทำคลิปลุยเต็มที่เลยแล้วก็ทำคลิปสั้นลงไปเรื่อยๆนี่แหละคุณแม่นะครับอ๋อ เห็นคุณแม่ว่าคลิปเนี่ยยาวแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิคลิปมีเยอะหลายร้อยด้วยนะฮะก็เลยจะแนะนำนิดนึงว่าไปตรวจหลังบ้าน6จุดนะครับว่าเฮ้ย6จุดเนี่ยมีอะไรผิดหรือเปล่า ปกติเนี่ยมันน่าจะผ่านแล้วแหละในความคิดของผมนะเพราะว่า ช่วงที่มีกระแสตอนนั้นอ่ะผมจะมีการเก็บรวบรวมคนที่ผ่านโฆษณาในคลิป Reels เนี่ย ผมประมาณ10กว่าคนผมเอาข้อมูลมา เรียงกันอย่างนี้เลยนะ เพื่อจะรู้ว่ากฎเกณฑ์อะไรที่มันตายตัว นะครับแต่พอผมเอามาเทียบกันแล้วเนี่ย เชื่อไหมว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรที่มัน make sense เลยอ่ะ มันไม่มีอะไรที่มันเป็นเกณฑ์ได้เลย บางคนเนี่ย ผู้ติดตาม100กว่าคนคลิปสั้นมี56คลิปก็ผ่านแล้ว แล้วก็ยอดวิวตะมุตะมิด้วยนะยอดวิวตะมุตะมิด้วยนะครับ ไม่ถึง100ก็มีนะครับไอตัว56คลิปเนี่ย บางคลิปไม่ถึง100วิวบางคลิป100กว่าวิวไม่ได้เยอะเลยก็ผ่าน นะครับหรือบางคน มีคลิปสั้น130กว่าคลิปผู้ติดตามหลักร้อยยอดตะมุตะมิเหมือนกัน ก็ผ่านนะครับมันก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่า มันอยากมาตอนไหนมันก็มา <laughs> ตัวเดียวเนี่ยนะครับผมก็เลยมีการเปลี่ยนความคิดว่าตั้งเป้าหมายไปที่ตัวโฆษณาใน stream นะครับเอาตัวนี้ก่อนมันมีเกณฑ์ตายตัวคือ 5,000 คน 60,000 นาทีแต่ 60,000 นาทีมันจะมีเงื่อนไขคือให้เราสะสมนาทีในช่วง60 วันแค่นั้นเองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีนะครับ